นี่ครับเอ้ย สมุดบันทึกของอีพอ
ดีมาก มีหลายเลยอะ
เร็ว มีนา
จ๊ะ
เฮ็ดหยังอยู่
มีนากำลังอ่านสมุดบันทึกพอจ้ะ
อ๋อ
นี่เอ๋ยมาบอกนี่ นี่คือรายชื่อผู้รับเหมาที่พ่อเคยหาคนงานไปให้เขา พ่อเคยซอยคนท่านซุมนี่ หางานให้จนมีบ้านมีรถคันเฮาสิสู้กับพวกมันอ่ะเฮาต้องมีงานมีเงิน บ่ต้องไปพึ่งพาพวกมันอีก มีนาสิสานต่องานของพ่อเอง
เยี่ยม เอื้อยเห็นนำ ถ้าเกิดว่าพวกเขามีงานเฮ็ดพวกเขาก็บ่ต้องแบกหน้าไปของานพวกเขาแล้วถือพวกมันหักหัวคิวแพงๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่มีไผรับผิดชอบ ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาต้องลุกขึ้นสู้
แม่นเอื้อยอันดับแรกเฮาหาคนงานน่ะส่งให้ผู้รับเหมารายย่อยก่อนคันมีงานเข้ามาหลายๆเฮาค่อยเปิดบริษัทชนกับบริษัทจัดหางานของพัดชาเลย
ดีแล้วจ้าเอื้อย เดี๋ยวกับไอ้กวินน่ะพากันเปิดเพจดอกหญ้าป่าคอนกรีต แล้วตอนเนี้ยคนติดตามเกือบ200,000แล้วจ้า
ปาด
เดี๋ยวเบลสิซอยประกาศหาคนงานแล้วก็นายจ้างนำเด้อจ้า
เข้าใจเด้อเบล พวกเฮาเนี่ยต้องร่วมมือกัน
แม่นเอ้ย
เพราะว่าอีกหน่อยมันอาจสิเป็นพื้นที่ที่เฮ็ดให้แรงงานรายวันอย่างเฮาน่ะมั่นคงขึ้น เฮาสิได้รู้จักจากคำว่าหาเช้ากินค่ำจากเทื่อ มา
อะ
มา
เฮ้ย
อ่ะรายชื่อเบิ้ง
เอาใส่กันสั่น
ช่างสี
นี่
เฮียกำลังจะออกไปอยู่นี่ไง นี่พวกมึงทำงานกันยังไงเนี่ยฮะ โอ้ ดูแลงานไม่รู้เรื่องเลย ไอ้คนไหนที่มันทำงานไม่ดีเนี่ยมึงไล่มันออกไปเลยนะ แค่นี้นะ
เฮียคะเฮียคะ เฮียต้องการคนงานไหมคะพวกหนูมีช่างฝีมือครบทุกประเภทเลยนะคะช่างปูนช่างไม้ช่างสีช่างเหล็ก
ไม่เอาอะเจอแต่พวกดีแต่ปาก
โอ้ยเฮียคะเฮียคะเดี๋ยวค่ะ คือหนูชื่อมีนานะคะเป็นลูกสาวของพ่อสมพงษ์ค่ะ พ่อสมพงษ์ที่เคยเป็นคนจัดหางานในซอยกีบหมูเนี่ยค่ะ
อ๋อ สมพงษ์ที่เพิ่งตายไปเหรอ
ใช่ค่ะหนูมารับงานต่อจากพ่อค่ะเฮียช่วยหนูหน่อยนะคะรับรองว่าหนูจะหาช่างฝีมือดีมาให้เฮียค่ะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะนะคะ
ถ้าดีจริงอ่ะก็เอามาสัก10-20 คนก็ได้ แต่ราคาเดิมนะ
ค่ะ จะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะเฮีย
ถ้าฝีมือดีจริงเนี่ย เฮียก็จะมีงานให้ต่อเนื่อง เฮียก็จะเร่งทำงานให้เสร็จเหมือนกัน
ค่ะสัญญาเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เจอทางออกวันนี้ยังจนแต่ไม่จนตรอกแค่สิ้นเดือนมันช็อตเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดือนให
รับงานช่างจัดหาคนงานช่างมืออาชีพมีงานชัวร์ไม่มีค่าใช้จ่าย
สุดสุด
เดี๋ยวแจกก่อน
ให้คอยน้ำเนี่ยเอาดิเอาอะไรไปล่ะ
ได้แล้วจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุบูสุคนมือนี้มีงานใหม่เฮ็ดจ้า รับสมัครช่างมืออาชีพบ่ว่าสิเป็นช่างไม้ช่างปูนช่างสีช่างเสื่อมช่างปูกระเบื้องไผที่เก่งมีฝีมือไผที่มั่นใจในความสามารถของเจ้าของนี่ฝ่าวมาเลยเด้อจ้า มาเลย
นี่จ้า
จ้า
นี่จ้านี่จ้า
มาเฮ็ดงานกับพวกเขาเด้อจ้า
งานจ้าบอกพี่บอกน้องก็ได้เด้อ รับหลายตำแหน่งจ้า
ติดต่อตามเบอร์นี้เลยเด้อจ้า
จ้าบอกพี่บอกน้องมาเด้อ
เฮ้ย โดนสั่งสอนเกือบตาย พวกแกยังกล้ากลับมาซอยนี้อีกเหรอวะ
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ หรือว่ากลัวว่าฉันจะเอาเรื่อง
ถ้าคิดว่าเอาเรื่องฉันได้ก็เอาเลย แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ เสียเวลาเปล่า เจ้านายกูใหญ่เว้ย นี่อะไร ช่างมืออาชีพ มีงานชัวร์ ไม่มีค่าใช้จ่าย พวกแกไม่รู้เหรอ ว่าที่เนี่ยใครใหญ่
นี่ อย่ามาหาเรื่องกันดีกว่าทุกคนก็ต่างทำมาหากินด้วยกันทั้งนั้นต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะ
ก็ได้ ถ้าพวกแกอยากทำมาหากิน ก็ทำไป แต่อย่ามาแข่งกับเจ้านายฉัน หรือว่า จะไปขายตัวก็ได้นะ โอ๊ยโอ๊ย
ปากหมา
นี่แกกล้าต่อยหน้าฉัน ได้
อย่ามารังแกคนทำมาหากิน กูไม่ชอบ
นี่แกเข้าข้างพวกแรงงาน เดี๋ยวฉันจะฟ้องนาย
เอาสิ
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายมัน ส่งให้ไอ้เชิดเลย
ส่งแล้วพี่
ดี
เสร็จแล้วใช่ไหม ใส่หัวไป อ๋อ มึงกับกูยังไม่ได้ชำระกันเรื่องที่มึงโยนมีนาลงน้ำเลยนะ มีนา เอาเลยไหม
ขอบคุณนะคะคุณชานนท์
ไม่เป็นไรครับ
คุณมาช่วยฉันแบบนี้คุณไม่กลัวเดือดร้อนหรอ
คุณพูดเองไม่ใช่เหรอว่า เราต้องสู้ไปด้วยกัน ผมกำลังสู้ไปกับคุณอยู่
มันจะทำให้คุณลำบากนะ
ไม่เป็นไร เรื่องผมเองผมจัดการได้
ให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียว คือจังปั้นข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสุดฝันให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่นำทุกปัญหาเติมแห้งใจย้ำลอยลาลุยฟ้าแบบบ่ยาน
นะ ไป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  ไปไป ไป จ้า บอกพี่บอกน้อง จ้า แมน
ให้เฮาเป็นคู่แก้วหักแล้วบ่มีไม่ตุ้มเอาหักมาต้อมไว้ห่มใจดอกให้กัน ให้เฮาเป็นคู่ครอง